ทานอาหาร mm <h. S 2> ทะเลที่เขาตะเกียบด้วยกันค่ะโอเคโอเคเหคเลยไหคเลยมคไมากินหอเอาเป็นเกบจริงใช่ไหมเกบยากกัมูยทะเลปู เดี๋ยวเราอาหารมาพัก่อนโอเคกดมือกดมือกดมือเรียบๆนะเ,เนเ้ขาวนวันนี้นะคะเรามาทานอาหารกันที่เขาเตะเกียบนะคะเขาเตะเกียบามเยมเ็นนะคะมีคนเล่นบ้าบ้างปะปลายนะ เราจะทานอาหารกันนะคะครอบครัวมาทานอาหารกันฮัลโหลตะวันครับฮัลโหลฮัลโหลไปเสรแล้วค่ะดูร้านอาหารค่ะตะวันครับตะวันรออาหารค่ะก็เลยเดินทะเลไปก่อน ทะเลเขาตะเกียบนะคะมาแล้วนะคะอาหารไข่หมึกทรงเครื่องแล้วก็ปูอะไรปูมานึง่งปูมานึ่งใช่หอมจิ้มซีฟต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะ ต้องอภิกมาเติมเดี๋ยวก่แยกรุงเพื่ปรูงแยกเนื้อมูต้มยำรวมมิตครับข้าวผัดข้าวผัดข้าผัดมาคนเดวูกแล้วก็อะไรนี้ทะเลเผาครับข้าวผัดโคตรปูเไม่เล่นไม่เล่นกินข้าวแล้วมาแล้วอาหารมาแล้วครับโอ๊ะไข่ปมาแล้วแม่ไม่มีร่ น่รอครับรอครับเรียกมาทานอาหารทะเลกันนะคะอาหารทะเลที่เขาจะเกียบค่ะรอแป๊บหนึ่งครับเอาได้เลยได้เลยหยิบได้เลยลูกในกานนะปูกินในจานก่อนเดี๋ยวค่อยแกะให้ไหนนี่เลยปูที่แม่ลองจิบมาให้อะอรไหมครับอร่อยอ่ตะวันเก่งมากตะวันเก่งกว่าพูดเผาเผาไหนสิครับอร่อยครับพี่ลูกบอกเิอร่อยครับถึงมองถึงมองยกได้เต็ม ตะวันกินเองนะคะปุ๊บย้ายยยยบ้าบาครับเก็บเก็บังครับเรียกใหม่พูดใหม่ดิตะวันบอกให้เก็บตังค์ตะวันจ่ายตังค์ด้วยคัะตะวันเก็บจ่ายตังค์ด้วยครับ ตะวันมัวว่ะพักพมาเต้นกับลูกเพื่อนใหม่ตะวันคะปูไหนล่ะตะวันครับเอาร้องดิ หันมาทางนี้ครับห้เอวตะวันเอโอเคตะวันนะคะขอบคุณนะครับตะวันนี่คุณย่าเนี่ตะวันให้ย่าอย่าตะวันจะเอาเอากี่อันคะห้าอันครับ แ่าสียวเสียวตุลูกไปๆไปเดี๋ยวนีออกก่อนเอาหนึ่งชิ้นเนาะครับหนึ่งดอกไม้นะครับเอาอันนี้ครับอันนี้ครับโอเคอันนี้ครับเอ้ยถ่ายตรงนี้ดิถ่ายกล้องตรงนี้เออเบาๆให้มันเห็นดอกไม้เออเป็นญาตะวันโอเคขอบคุณครับพี่เอ๋ญาให้ตะวันย่าขอเสียงห่อยกลับแล้วนะครับบอกพี่ลูกตะวันบอกพี่ร้านมืดเริ่มมืดแล้วค่ะ คนก็เยอะอยู่นะคะเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดเลยขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ